สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่จ่าปทุมราชกะมาเปิดราคางัวครับมือนี้น่าสนใจครับพี่น้องเปิดราคาแบบยกเลยครับนี่แม่ลูกลูกแม่ทั้งสองโตเลยนะครับกับงัวแม่สาวตัวละ20,000 กว่าบาทนะครับมาอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
พ่อสีเพิ่นก็นำงัวนะครับมาจากบ้านหนองไข่นกนะครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนำงัวมา4โตแล้วพอเนาะ
ครับ
4โตตอนหน้าพี่น้องนี่เป็นแม่ลูกครับ ลูก2โตเลย ร่วมกับแม่ก็เป็น3โตครับเปิดแยกแพ็คคูนะครับแพ็คเลย3โตกับแม่สาว ด้านหลังพี่จ่าอีกตัวละ20,000 กว่าบาทครับพี่น้อง นะครับ2ชุดเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องซื้อ3ได้3เลยพี่น้องเป็นตาหักบ่แม่ลูกชุดนี้ครับ ลูกเพิ่นนี่มีต้มงามเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะชุดแรกครับเป็นงัวแม่ลูกครับ ลูก2โตครับเพศเมียมาเลยทั้ง2โตนะครับ โคมนี่3โตนี่ครับพ่อสีเปิดจักบาทครับ
เปิด50,000ครับ
เปิดไว้50,000พี่น้อง ได้ตัวแม่ไป3ตัวพี่น้อง
ครับ
นะครับแม่เพิ่นถุนอยู่ด้านหลังสุดเลยเนาะ
ครับ
ล่องลงมาตรงกลางก็เป็นลูกสาวใหญ่เพิ่น อันนี้ลูกสาวน้อยเพิ่นครับพี่น้อง แม่สูงอะไรครับพ่อ
สูง1.20 เมตรนี่แหละครับ
เมตร 20
ครับ
สาวคนโตเพิ่นกับประมาณใกล้เคียงกัน
ครับ
อาจจะสูงกว่าแม่ก็ได้นะครับ
สูง
50,000นะครับต่อรองกันได้ครับพี่น้องยกได้แยกได้ครับพี่น้อง นี่คือน้องสาวสุดท้องเพิ่นครับพี่น้องงาม50,000ครับงัว3ตัว นะครับส่งฟรีกับ100 โลเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่จ้าอาจจะบ่ได้ใส่กันสั่นได้พี่น้อง นะครับสีมันอาจจะมั่วเนี่ยนะครับมั่วแดงดีอยู่ อ่ะเบิ้งน้ำกันครับบัดนี้รายละเอียดนะครับนี่คือแม่เพิ่นครับ นี่แม่เพิ่น สูง120บวกลบนะครับเป็นงัวลูกที่2ยืนนะครับเด้อ ขี้หูดำจมูกดำนะครับให้ลูกนี่ห้อมหลังนี่อู้เนาะพอเนาะอ้วนเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกสาวเพิ่น
น้ำนมเพิ่นดี
นะครับนี่เอื้อยเพิ่นนะครับพี่น้องเลี้ยงน้องก็นี่แหละเป็นบรามันอุปสมนะครับ ของเชือกเอื้อยละลูก <laughs> นะครับเอื้อยเพิ่นความสูงกันที่ใกล้เคียงกับแม่นะครับ ยกได้แยกได้ครับถ้าพี่น้องอยากแยกกะนี่ โคมนี่กับ2ปลายเนาะ
ครับ
ประมาณ28 29ครับโทรมาพูดคุยกับพ่อสีได้นะครับ ลูกตัวนั้นกะ20,000กว่าๆนะครับ
ครับ
เนาะพอเนาะประมาณนี้ถ้าอยากแยกแต่ว่าพ่อสีเพิ่นมาเพิ่นอยากให้ไปน้ำกันเนาะพอ
ครับ มันเป็นสุดแม่ลูกมันน่ะนะ
เป็นชุดแม่ลูกกันนะครับ
ครับเห็นไปอยู่นำกัน
โอ้พี่น้องงัว3ตัวผมมักนี่ครับพี่น้องงัวดูกหมู มีแต่เนื้อตันจูรูเลยเนาะพอ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่พี่น้องมึงครับน้ำลางนะครับหอมหลังนี่แบบอ้วน นี่ครับ หนังหนาดี เป็นงัวไทยเฮานี่ครับเลี้ยงง่ายให้ลูกแต่ละตัวสุดยอดเลยน้ำนมดีแห้ง นี่ลูกสาวคนโตเพิ่น นะครับเล็บกว่าเท่าปกตินะครับถ้าพี่น้องอยากแยกก็20,000 กว่าบาทครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าพ่อสีเพิ่นว่าอยากให้ไปน้ำกันนะครับพี่น้องไปเลย50,000 3ตัวนี้ครับ
ครับ
ถือตัวละ10,000 กว่าบาท นะครับ นี่ ห่วยก็ได้3โตเข้าไปคอกนี่บ่ว่าปีหน้าก็สิบ่เนาะ <laughs> ต้องหน่อยเอื้อยมันก็สมเนาะพอเนาะ
ครับ ครับจักหน่อยเอื้อยก็สมแม่ก็สมอีก
แม่ก็สม ปีหน้าลูกมันก็สมเอาพี่น้อง
ครับ
เลี้ยงอีก3 ปีเพราะว่ามันว่าได้10 กว่าโตพุ่นแล้วมัน
<laughs>
<laughs> เอาค่อยๆขยายพันธุ์ไปครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ
สมพอดีก็ได้ดีดอกลูกมัน
ลูก แม่นให้ลูกงาม
ครับมันส่งลูก
มาอยู่กับเอื่อย นะครับ ราคา50,000ครับ3ตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ จังเบิ่งนี่ตัวนี้ก็20,000 กว่าบาท 24,000ครับตัวนี้ก็งามๆพี่น้องจังเบิ่งนำกันนะครับเอาค่าทุกค่าถอนประกันให้จักมือพอ
15 มื้อครับ
15 มื้อนะครับส่งฟรีก็100 200 โลเลยบ่
ครับ200 โลครับ
200 โลเด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นนี่หอมหลังสุดยอดเด้อพี่น้องอ้วน เบิ่งหอมหลังเอาปูนปู <laughs> เทน้ำนี่บ่ไหลเด้อพี่น้อง
ครับ ลูกเพิ่นน้ำลางมี
อู้ ครับแม่นนี่พี่น้องเบิ่งหอมหลัง
คู่โตอยู่ดอก
โอ้ อ้วนแห้งจักเดือนแล้วพอเนี่ยจะ2 เดือน
ว่าไว้2 เดือนครับ
โอ้หัวลุ้นทำไปจักนี่พี่น้องเบิ่งหอมหลังเด้อพุ่น ให้ลูกน้ำล่างก็มีเนาะพอเนาะหัวไทย
ครับ
เล็บกว่าเท่าปกติครับลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นนุ่มสีเต้า นะครับน้ำนมดีแล้วพ่อดอกเพศอมพ่วงหางดำ นะครับสูง120บวกลบครับต้องย่านลูก นี่ครับ3ตัวนี้เด้อพี่น้อง ราคา50,000ครับต่อรองได้ผู้ใดสนใจโทรมาหาพ่อสีได้ครับนาเลี้ยง มีเงินก่อนหนึ่งกะซื้อ3ตัวนี่พ่อเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับบ่ต้องส้นกันบ่ยังพี่น้อง ใครก็ซื้อมาคนละคอกก็มาส้นกันอันนี้เขาก็ได้แล้ว
ครับ
แม่ลูกกัน เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง ซื้อไปกับปล่อยฝูงไปเลยครับนี่จูงตัวเดียวแล้วเนาะ
ครับจูงตัวเดียวครับไปนำกันเลย
ไปเบิดอันนี้คือเลี้ยงง่ายเลยพี่น้องนี่
ครับ
ลูกเพิ่นโอ้พี่น้องอ้วนตันแห้งเอา50,000ยกได้แยกได้ครับโทรมาถามพ่อสีได้ ผมมักง่วนนังนางสีอ้วนสิพูดพี่น้องเมืองหอมหลัง นี่ครับหูพร้อม อ่ะต่อไปครับพ่อเบิ้งแม่สาว ชุดต่อไปครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวครับวัยปีกว่าๆนะครับตัวนี้พ่อสีเปิดจักบาทครับ
เปิด24,000ครับ
24,000ครับพี่น้องโอ้ราคานะครับแม่สาวสูงได้พ่อ
สูงร้อยประมาณ130นี่แหละครับ
130นะครับเนาะ 30บวกกันพอเนาะไปหา132
ครับ
33ครับพี่น้อง วัยปีกว่านะพอเนาะ
ครับ
ห้องไว้เซาซีครับพี่น้องเซาซีนะครับเป็นบรามันดูผสมครับ ขี้หูดำจมูกดำส้นเข้าแล้วครับฟันจับจมูกนางทับนะครับเล็บกว่าเท่าปกติค่าทุกค่าทอนกับประกันให้นะพอเนาะ
ครับ
นะครับ ราคากับส่งฟรี200 โลนะครับ24ครับพี่น้องสูง130ไป533นะครับ สูงอยู่ นี่ครับ หน้าตาเพิ่น ครับเล็บกว่าเท่าปกตินะครับเพศดำเนาะพอเนาะ
ครับ
เพศดำพ่วงหางดำครับ แม่สาวน้อย นมกะสีเต่าวะ ที่เต่าเนาะพอ
ครับนมที่เต้าครับ
24พี่น้อง24นะครับสีแดงงามอยู่นะครับแต่ว่าไม่แดดเด้อพี่น้องกราบขออภัยครับมืด พอสีเพิ่นว่าขี่รถมาน่ะฝนตกดินน้ำทาง <laughs> เอา24พี่น้องบามันลูกผสม
ครับ <laughs>
นะครับ นี่ ขีบหูดำจมูกดำ ค่าถูกค่าทอนภาษีประกันให้15 มื้อครับส่งฟรี200 โลนะครับเป็นงัวบดนะครับเครื่องดำเพจดำพ่วงหางดำ นะครับ ไว้กับปีก็กว้ายแล้วครับพี่น้องปีนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทันผสมนะครับเป็นชุดที่2นะครับของมือนี้ พี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อสีได้ครับ นี่ผู้ใดหาแม่สาวนะครับเล็บก็เท่าปกตินะครับ ยืนในทายดีครับโอ้ยแหล่มันนะพ่อ
<laughs>
บ่มีแดดนะมือเนาะ
ครับ
เมื่อวานยังมีอยู่เด้มือบ่มีละ
มื้อวานยังมีแดดแหน่อยู่มื้อนี้บ่มีแดด
โอ้ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้เตรียมโตดี
ครับ
เครื่องโบดครับราคา20,000 กว่าบาทพี่น้อง เอา24ห้องต่อรองกันได้อยู่ดอก นะครับถือใจมากกระโทรมาหาพ่อสีได้ อนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีกไกลนะครับ ว่าสาวหน่อย ว่าได้ผ่านมือใช่ <laughs> นะครับ พวงหางดำนะครับเพจดำเพิ่งด้านถ่าย นี่ชัดๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแดดครับมือนี้ สนใจตัวใดโทรหาพ่อสีได้ครับมาจากบ้านหนองไข่นกครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แบ่งปันมือนี้2ชุดครับแม่ลูก3โตห้องไป50,000นะพ่อเนาะ
ครับ
กับแม่สาวตัว24,000ครับสนใจตัวใดโทรหาพ่อสีได้เลยต่อรองกันได้ครับหรือไปเบิ่งหน้าคอก็ได้นะครับพี่น้องอยู่อำเภอม่วง30เบอร์ไลน์เฟซบุ๊กพ่อสีไวเลนนะครับเน้นโทรเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพ่อสีขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ